สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Memento Mori กันอีกครั้งกันหนึ่งเอ้ยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมา วันนี้เราจะมาเล่นเรื่องของน้อง
I was
Hi, mister.
นี่ ชื่ออะไรนะ ผมลืม น้อง โซ ทิน่า โอ้โห ครับผมมาเล่นเรื่องของน้องเขากันครับผมมาลุยกันเลย น่ารักจัด
My story is also my big sis's story. The only reason I'm here is because of her, after all.
อ้าว ก็ คือ
My sixth birthday was when I accidentally realized I had strange powers.
น้องบอกว่าเรื่องของน้องเขากับเรื่องของ พี่สาวของเธอก็คือเรื่องเดียวกัน เพราะเธอมาอยู่ที่นี่เพราะพี่สาวของเธอครับผม แล้วนี่คือวันเกิดวันที่6เอ้ย วันเกิด6ขวบของเธอ เธอก็ได้รู้ว่าเธอมีพลังพิเศษนะ
I didn't learn they were the powers of a witch until much later.
ไม่รู้ว่ามันเป็นพลังของแม่มดครับผม
Mommy! Daddy! Look at what I can do!
ดูพ่อแม่ดูซิว่า หนูทำอะไรได้มั่ง
When I showed off my powers to them,
แล้วเธอก็นะโชว์ออฟครับผม
their expressions immediately dropped, and I was thrown out of the house like a bag of garbage.
ครับผม พอเธอโชว์พลังของเธอให้ดูใช่ไหม สิ่งที่น้องเขาสร้างขึ้นมาก็โดนโยนทิ้งไปทันทีครับผม
Disgusting, they spat. If I knew you were going to be a witch, I would never have given birth to you.
น่ารังเกียจเหลือเกิน โอ้ยถ้าเกิดฉันรู้ว่าเธอจะเป็นแม่มดแล้วก็ฉันคงไม่เกิดเธอมาหรอก
I didn't understand what had happened,
ไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
but this door was never going to open for me again.
อ๋อไม่ใช่สิ ก็คือน้องโดนโยนออกมาจากบ้านครับผม พอน้องไอ้นี่ใช้ท่าเอ้ยไม่ใช่ใช้เวทมนต์ของตัวเองได้ใช่ไหมก็พ่อแม่ก็บอกว่าพ่อแม่ก็รังเกียจมากว่าเอ้ย ลูกสาวตัวเองเป็นแม่มดเว้ยแล้วก็ทิ้งลูกออกจากบ้านเลยครับผม ลูกก็งงครับผมน้องเขาก็งงว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วดูเหมือนว่าประตูของบ้านนี่จะไม่เปิดให้เธออีกต่อไปคือเธอแบบโดนทอดทิ้งเต็มๆแล้วอะ
And when I realized that, tears began falling from my eyes.
ครับผม ร้องไห้เลย
The door opened again, and the one who came flying out was Big Sis.
อ้าวพี่สาวก็โดนโยนลงมาด้วย กรรม คือ น้องสาวโดนโยนออกมาแล้ว พอพ่อแม่คิดพอพ่อแม่รู้ว่าเฮ้ย น้องคนเล็กเป็นแม่มดแสดงว่าน้องคนโตก็เป็นแม่มดเหมือนกันสิก็คือ พวกพ่อแม่เลยโยน ลูกคนโตออกมาด้วย ซะงั้นแล้ว ไม่คิดถึงตัวเองมั่งเหรอก็คือตัวเองเกิดลูกเป็นแม่มดทั้งนั้นน่ะแล้วไอ้คนที่ให้กำเนิดล่ะ โอ้โห ทำไปได้ อืม ภาพสวยมาก
It'll be okay,
มันไม่ เป็นไร
she said,
เออ
before holding out a stuffed bear she had made for me.
เออ
My mind struggled to keep up, but I accepted her present.
อ่า
Then Big Sis pulled me into her warm embrace.
อ่า
"Happy birthday," she hummed. You can't, Big Sis. You're going to be kicked out too.
เอา
Tears
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ผมนึกว่าพี่สาวคนโตโดนโยนออกมาที่ไหนได้ไม่ใช่พี่สาวคนโตเดินเดินออกมาจากบ้านเองโอ้แล้วก็มาบอกมาปลอบน้องสาวครับผมแล้วก็ให้ของขวัญวันเกิดน้องสาวเว้ยน้องสาวแบบว่าเฮ้ยไม่ได้นะถ้าเกิดทำอย่างนี้เดี๋ยวจะโดนทิ้งออกมาด้วยอีกคนนึงนะ
streamed down my face, and once they started, they never stopped.
เออพอร้องไห้ก็ไม่เคยหยุดเลย
I held the stuffed bear close to my chest and wept in Big Sis's arms.
อืม
After that, the two of us went into hiding.
อ๋อ
Every day was tough, but just knowing Big Sis was waiting for me at home was all I needed to be happy.
อ๋อ
But I guess witches really aren't allowed to find happiness.
อ๋อ สังงั้นก็คือน้องบอกว่าน้องก็ นะไปหาที่น้องก็พอน้องก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกบ้านแล้วนะก็หาที่ก็คือหาที่หลบซ่อนให้เป็นเหมือนกับเป็นบ้านใหม่ของเธอแล้วพอเธอก็คิดว่าเออถ้าเกิดมีพี่สาวรออยู่ฉันอยู่ที่บ้านฉันก็พอใจแล้วอะไรประมาณนี้แต่น้องเขาทิ้งท้ายไว้ว่าเออแต่สุดท้ายแล้วแม่มดก็ไม่มีวันที่จะได้มีความสุขอยู่ดีเออดูซิมันเกิดอะไรขึ้น
The Inquisition appeared without warning.
จริงดิ
They had found out I was a witch.
แล้วไง
While I shook in fear, Big Sis turned to me and gave me an awkward smile.
อ๋อ
I'm not a witch, so they won't capture me. Soul, you go get a head start and I'll catch up.
อ๋อ
I believed those words. How could I
ทุเรศมาก โอ้โหก็คือผู้สืบสวนสอบสวนอ่ะโผล่หัวมาเว้ยเออแล้วมาบอกแล้วมารู้ว่าเออน้องเขาเป็นแม่มดเว้ยเออแล้วพี่สาวก็บอกน้องว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่แม่มดนะพวกเขาอ่ะจะต้องไม่ทำอะไรฉันเพราะฉะนั้นเธอวิ่งไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวฉันตามไปเออแล้วน้องก็เชื่อคำพูดนี้ครับผมที่ไหนได้ไอ้พวกนั้นฆ่าฆ่าเรียบแน่นอน
not? I was so scared. The Inquisition's famous for their cruel torture methods.
อืม โอ้
Not a single witch captured has ever returned from there.
อ่า
I escaped outside the city and waited for Big Sis.
อ่า
But no matter how long I waited,
ครับผม
she never came.
อืม
Where is she?
อืม
Did something happen?
อืม
Worry began welling up inside me, and I remembered that awkward smile.
อืม
That's right. Why didn't I realize it?
อืม
Big Sis only ever gives that kind of smile when she's telling one of her bad lies.
อืมฮึ
My worries only grew from there.
ครับผม
And soon, I caught wind of a rumor
อืม
that a witch named Luna Lin had been captured.
ซะงั้นน่ะ เฮ้ย ครับผม อืมก็พอพี่สาวบอกให้น้องหนีใช่ไหมน้องก็หนีมาครับผมแต่น้องเพิ่งมารู้ตัวทีหลังครับผมว่าเออ ไอ้ที่พี่สาวบอกว่าจะตามมาทีหลังอ่ะเป็นเรื่องโกหกเออ พี่สาวก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นแม่มดแทนน้องสาวครับผมแล้วก็โดนจับตัวไป แล้วไอ้ผู้สืบสวนสอบสวนของโบสถ์เนี่ยนะรู้กันในนามว่าเป็นพวกที่แบบว่าโหดเหี้ยมอำมหิตมาก แม่มดที่ถูกจับไปไม่เคยมีชีวิตรอดกลับมาแม้แต่คนเดียวครับผมและแน่นอนว่าพี่สาวตายครับผมเออ
Big Sis isn't even a witch.
อืม
Why did they capture her?
เออก็เธอไม่ใช่แม้แต่ แม่มดทำไมถึงจับไป
It was for me. She let herself get captured so I could run away.
ครับผม
Of all of the witches captured by the Inquisition, not a single one has ever come back.
ขอบใจ
They're all tortured in the cruelest ways.
ขอบใจ
Big Sis, you've always protected me,
พูดเหมือนเมื่อกี้เลย อืม
and yet I haven't done a single thing for you in return.
อืม
This can't be how it ends.
อืม
Whenever I was sad or felt like crying,
อืม
I would hug the stuffed animal Big Sis gave me.
อืม
The bear that was filled with her love and warmth.
อืม
That's right. She's always been the one saving me.
อืม
But now it's my turn to do the saving.
โอ้
I'm going to save you, Big Sis!
ต้องอย่างนี้ เออน้องก็บอกว่าเฮ้ยก็คือพี่สาวทำเพื่อเธอใช่ไหมเออเป็นเหยื่อล่อ ถูกจับไปเพื่อเธออะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็พี่สาวเนี่ยเป็นเสาหลักของเธอมาโดยเสมอปกป้องเธอมาโดยตลอด แล้วพอเวลาเธอเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ร้องไห้แล้วก็กอดตุ๊กตาของเธอไว้อย่างแนบแน่นใช่ไหมแล้ว เธอก็ริวแล้วเธอก็รู้ขึ้นมาได้ทันทีครับผมว่าไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่าจู่ๆเธอก็รู้ตัวขึ้นมาเองว่าเฮ้ย มันถึงเวลาแล้วแหละที่ เธอจะต้องปกป้องพี่สาวของตัวเองมั่งเออ
I wanted to go to where Big Sis was, but a huge mountain of ice blocked my path.
อืม เอา
That's when I met the nice Duke.
เอา
His curse-dissolving staff helped us climb to the summit, and there we saw Big Sis, who had become a witch of Qlipha.
โอ
Big Sis would never hurt a fly.
้
How could she?
โอ
All of a sudden, the ice started showing us her memories.
้
The Inquisition's torture methods were far crueler than the rumors made them out to be,
โอ้ โอ้โห
and Big Sis's heart broke from the pain.
โอ้โห
That's how the curse that freezes everything was born.
โอ้โห
For them to do such horrible things to you. Just you wait, Big Sis.
อือ หือ
I'm coming to save you.
อือหือ ครับผม พอตามไปใช่ไหมเธอก็รู้ว่ามี ภูเขาน้ำแข็งขวางทางเธออยู่ครับผมแล้วดันไปเจอไอ้ดุ๊กนี่แหละครับผมไอ้เนี่ยหัวหน้าน่าจะเป็นน่าจะหมายถึงเรานะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดุ๊กนี่คือใครครับผมก็คือเขามีคาถาอยู่นะแล้วก็ช่วยเธอเปิดทางไปหาพี่สาวของเธอครับผมแล้วพอไป เจอพี่สาวใช่ไหมพี่สาวก็กลายเป็นแม่มดของคลีฟาไปแล้วก็คือเป็นปีศาจเป็นพวกชั่วร้ายไปแล้วก็คือพี่สาวแม้เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนไม่เคยแม้แต่จะทำร้ายแมลง แมลงหวี่แมลงวันอะไรเงี้ยนะเออ แล้วสักพักหนึ่งไอ้นี่ ก้อนน้ำแข็งที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เป็น มันก็ฉายภาพว่าเออไอ้พวกผู้สืบสวนสอบสวนเนี่ยนะมันทำโทษพวก นักไอ้พวกแม่มดยังไง มันเป็นภาพที่โหดร้ายมากกว่าที่คนจะเคยคาดคิดเอาไว้ครับผมเออ น้องเขาเลยบอกว่ารอก่อนนะพี่สาวฉันจะต้องช่วยคุณออกมาให้ได้ เออไป เลยจ้ะ
Big Sis, there are so many things I'm thankful to you for, and I'm not just talking about this bear.
อืม
You've given me more than I could ever ask for.
อืมฮึ
So I'm begging you, don't say such a sad thing like goodbye.
เอา
I don't want to go home to an empty house anymore.
อืม
No one can get through to a witch that's gone berserk. But I continue to try.
เอา อืม
Because I know that Big Sis is kind. Whenever I was crying, she would always be there by my side.
อืม
Please, come back to me, Big Sis!
อือหือ
Suddenly, I felt Mr. Staff connect my voice with Big Sis.
อือหือ
Soul? Were you the one who called out to me?
อือหือ
A warm light starts dissolving the land of ice.
อือหือ
Welcome back, Big Sis.
อือหือ ครับผม ก็คือเธอบอกว่า พี่สาวทำทุกอย่างเพื่อเธอมาโดยเสมอ เพราะฉะนั้นอย่าได้โปรดอย่าพูดคำว่าลาก่อนครับผม แล้วนะ มีคำเล่าลือว่าไม่ว่าจะพูดยังไงจะทำยังไงไม่มีทางที่จะทำให้แม่มดแห่งครีฟ้าเนี่ยรู้สึกตัวได้หรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เว้ย แต่ว่าไอ้ดุ๊กเนี่ยนะมันมีคาถาครับผมที่สามารถเชื่อมต่อ เสียงของแม่มดกับของครีฟ้าเนี่ยนะให้เราคุยกับก็คือทำให้เชื่อมต่อกันถึงได้อะ พี่สาวก็บอกเฮ้ยนั่นคือเธอใช่ไหมเธอเรียกถึงฉันอยู่ใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้ และแล้วครับผมพี่สาวก็ตื่นขึ้นจากฝันร้าย น้องเขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านนะพี่สาวเอ้ย มาตอนที่7หรือกัน
Big Sis and I are now living together in Mister's country. It's a wonderful place where us witches aren't discriminated against.
นั่นไง ไอ้ดุกนี่แล้ว
She never stopped apologizing to me,
นะ
saying that it was all her fault that I got injured.
ฮะ
You're the one covered in wounds, but you're still only worried about me.
เออ
You never change, huh, Big Sis?
อ่าฮะ
There's no need to apologize, though.
อ่า
If it's for you, Big Sis, then I'll do anything.
อืม
Why? You can't even figure that much out, Big Sis?
อืมฮึ
<sighs> I had a hunch, but you really don't know, huh?
อืม
This is the perfect opportunity, so I'll tell you why.
อืม
It's not because we're sisters, or because you saved me. The reason is much simpler than that.
อืม
Much more important than that.
อืม
It's because I love you, Big Sis!
อืมฮึ เยี่ยมยอดครับผม ก็ happy ending ครับผม สรุปกันง่ายๆอย่างนี้เลย สรุปกันง่ายๆอย่างนี้เลยก็คือทั้งสองคนก็ไปอยู่ในดินแดนของไอ้ดุ๊กนี่แหละนะแล้วก็ พี่สาวก็ขอโทษน้องสาวเสมอครับผมว่า ที่เธอบาดเจ็บเนี่ยเป็นเพราะฉันแท้ๆแต่ที่ไหนได้แบบก็คือพี่สาวบาดเจ็บหนักกว่าน้องเขาอีกครับผมเอ้ยแล้วน้องก็บอกว่าไม่ว่ายังไงฉันก็จะต้องช่วยพี่อยู่เสมอนั่นแหละพี่สาวก็งงครับผมทำไมล่ะ เหตุผลง่ายๆครับผมเพราะฉันรักพี่ยังไงล่ะ นั่นแหละครับผม happy ending ครับผม จบกันอย่างนี้แหละ
There are flowers I've never seen before in foreign countries.
นี่ มาดูจุดจบไม่ใช่ <laughs> happy ending ของน้องเขากันครับผมชื่ออะไรนะลืมแล้ว แต่ภาพสวยเวอร์
Mom, Dad, guess what? I've made some friends.
ได้เพื่อนแล้วครับ
They're all really nice people.
เป็นคนดีมาก ด้วย
Today they're taking me to the flower shop.
พาไป ร้านดอกไม้
And guess what? I've actually found someone I like.
ในที่สุดเธอก็เจอคนที่เธอชอบแล้ว
Who that person is <laughs> is still a secret.
ทุเรศ
But he's so nice to me, and as kind as you two were. He's really popular among everyone, so I can't keep him for myself.
อืม
But one day, I wonder if we'll get to be like you two were.
อืม
Oh, I love that. <laughs> Oh, looks like everyone's here.
อืม
Let's continue when I get back, okay?
เยี่ยม
I'll be heading out then. See you guys later.
อืม จ้าแล้วเจอกันจ้าน้อง น้องเขาก็นะคุยกับ ประมาณว่าคุยกับคนที่พาเธอไปไอเนี่ย ไปร้านอะดอกไม้อะเป็นเมด ของไอ้ดุ๊ก เออ นะแล้วไอ้นี่ก็บอกว่าฉันอะเจอคนที่ฉันรักแล้วแต่เขาเป็นใครนั่นเหรอเป็นความลับผมก็เลยแบบ เยี่ยม แล้วน้องเขาก็เกิดมาแบบว่าบอกว่าเออคนคนเนี้ยนะทั้งใจดีกับฉัน อย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เขาด้วยนะช่างใจดีเป็นแบบเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้นะก็คือเธอไม่สามารถเก็บเขาไว้ได้คนเดียวเอ้ยแล้วสักวันหนึ่งฉันก็คงจะเป็นเหมือน ฉันก็อยากจะเป็นเหมือนคุณสองคนอะไรประมาณนี้แล้วก็นั่นแหละก็จบอะไรประมาณเนี้ยไปต้องไป นั่นแหละนะครับผมก็ จบกันอย่างนี้เลยอ่ะ สรุปก็คือน้องเขาก็ happy ending เหมือนกัน เออนาตาชาใช่แหละ <sighs> ครับผม ก็ เราก็เล่นจบไป3เรื่องของ3คนเนาะใช่ไหมกดผิด ผมลืมเอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เล่นจบไปแล้ว3คน โซนีน่าจบไปแล้ว นาตาชาแล้วก็ไอริสเนาะยังเหลืออีกเพียบเลย โอเคแล้วนี่ก็ roster ใหม่ของผม ก็ได้คนนี้มาจากการเปิดไอ เนี่ยครับผม ไอสีทองของไอเนี่ย แล้วก็ได้ใครอีกคนนึงมาเนาะ น้องปืน แล้วนอกนั้นก็ตัวซ้ำๆครับผมเอ้ย The Master Data has been updated โค้ด อะไรนี่ เตะกันออกมาอย่างนี้เลย
This is Emma.
เออ
She's my best friend.
อ๋อ
Emma's the only one who will always stay by my side and never break.
เยี่ยมยอด ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก่อนจากลากันไปครับผม สักหน่อย เกลือจะจัด เกลือจะจัด จะไป อุ้ยมาแล้ว อัน ดะ
I've made up my mind. I'm gonna get stronger.
เออฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ น่ารักจะจัด
Master, when I'm with you, I feel courage welling up inside me.
อืม ก็
Now it's my turn to use this power to protect everyone.
ก็คือพออยู่กับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมน้องก็จะมีพลังมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากขึ้น มีความมั่นใจ แล้วน้องก็จะใช้พลังของเธอปกป้องทุกคน จะบอกยังไงดีว่าเกลือ <laughs> โคตรเกลือเลย โอ้ อืม อืม ก็ยังอัปเดตไม่ได้อยู่ดีโถเอ้ย อืม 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 โอ้ เยี่ยม อ่าฮะ โอ้โห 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 อะไรนี่ <sighs> โอเคครับผมทุกคน โคตรเกลือเลย <laughs> เราไว้ก็เจอกันครับ สำหรับวันนี้ก็นะ สวัสดีครับ